ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา กองร้อยทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง ปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาไอซ์จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
สายอำเภอแม่สายเพื่อกรุณาภาพดังนี้ครับ สืบเนื่องจากกองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้รับแจ้งจากชุดปฏิบัติการข่าวของกองกำลังผากลุ่มขบวนการประมาณแปดถึงสิบ สิบคนทำการแบก กระสอบต้องสงสัยบนบ่าครับเดิน มาตามเส้นทางภูมิประเทศ
ยังไม่ได้จับอะไรเรา ต้องขยายผลแต่ว่าของส่วนส่วนของกลางก็ดำเนินการตามมีใครเคยเห็นหน่วยงานไหนเคยเห็นแบบเอาออกไหม
ผมก็ไม่เคยเห็นครับบรรจุภัณฑ์นะครับ เปลี่ยนมา
สวัสดีครับ ในการวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวในการจับกุม ยาเสพติดประเภทที่หนึ่งไอซ์นะครับ ก็การกองทัพบกโดยการดำเนินการของ ก็ ในในตัวน้ำยาตรวจสอบนี้ได้รับการ สนับสนุนจากสำนักงานปปสนะครับก็จะเป็นสารใช้ตรวจสารเฮโรอีนยาบ้าไอซ์แล้วก็ยาอีนะครับ ซึ่ง สารที่ตรวจพบในครั้งนี้มีความเข้มข้นเป็นของยาบ้าหรือยาไอซ์นะครับมี ของตัวเมท อะเฟตามีนนะครับเข้มข้นครับ ตรงนี้ครับ
และต่อมาเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พลตรีสาธิต ไวยนนท์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง มอบหมายให้พันเอกสุพันธ์ ร้อยพุทธ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก เป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง เดินทางไปตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ พร้อมทั้งชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบริเวณจุดเกิดเหตุ จากนั้นจึงได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรแม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน